ค่ะ สวัสดีค่ะ จากร้านเจ๊เกี้ยขนมหวานนะคะ ปีนี้เป็นปีแรกค่ะที่ได้มาออกอ่าโรงโรงอาหารพระราชทานนะคะ ก็คือรู้สึกตื้นตันใจเป็นอย่างยิ่ง แล้วก็ปลาบปลื้มใจมากค่ะ ที่ได้เป็นส่วนหนึ่งในการที่มาทำอาหารให้ประชาชนได้ทานนะคะ
นะคะเวลาก็กระชั้นชิด
สวัสดีครับผมชื่อนายถาปกรณ์ทองดีนะครับชื่อเล่นชื่ออังครับ
หาอะไรก็ไม่ทันแล้วนะคะเราก็ไม่อยากจะให้ต้องมาพลาด
เอ่อจบมาจากราชภัฏพระนครครับ สาขานิเทศ
โอกาสสำคัญนะคะอีกหนึ่งโอกาส
เอกวิทยุโทรทัศน์ครับผม ก็การเตรียมพร้อมเมื่อมารับปริญญาก็ ตื่นเช้าๆหน่อยครับ เพราะว่าเผื่อเวลามา ในมหาลัยก็รถอาจจะติดนิดนึง ถ้ารอบเช้าก็อาจจะตื่นเช้ามากๆเลยถ้าถ้ารอบบ่ายก็อาจจะแบบสายๆก็ออกได้แล้วประมาณนี้ครับก็ดูแลตัวเองหน่อย
แจ้งประชาสัมพันธ์นะคะอีกครั้งหนึ่ง ภายในบริเวณงานนะคะจะไม่มีจุดรับฝากของนะคะว่า
นอนเยอะๆครับ ก็ส่วนเรื่องความประทับใจในการเรียนก็
เราไม่มีจุดรับฝากของนะคะให้กับญาติ
ก็โอเคครับเรียนก็มีเพื่อนๆคอยช่วยอาจารย์ก็โอเคอยู่ครับ
นะคะ
เรียนสนุกอยู่ครับ
สิ่ง
สวัสดีครับผมชื่อ
พอตรวจ เอ ที เค นะคะบัณฑิตเดินลงมานะคะจากทางลงสังเกตจะเป็นเต็นท์สีขาว
เกียรติคุณซาผูนะครับ มาจากมหาวิทยาลัยราชภัฏพระนครสาขานิเทศศาสตร์นะครับผม
นะคะจะเป็นเต็นท์สีขาวและท่านใดนะคะที่อุปกรณ์เครื่องหมายไม่ครบนะคะ
ความรู้สึกในวันนี้ผมก็รู้สึก ตื่นเต้นมากครับเพราะเป็นการรับครั้งแรกของผมแล้วก็เป็นความภูมิใจของครอบครัวด้วยครับผม
ก็มี มาจำหน่ายให้กับท่าน ตรงที่จุดตรวจเครื่องแต่งกายค่ะเตรียมจัดหานะคะเพราะหลายท่านเลยทีเดียวค่ะ
ความประทับใจในเรื่องการเรียนก็มี ผมประทับใจในเรื่องเพื่อนเพื่อนคอยพา
ที่ เครื่องแบบไม่ถูกระเบียบนะคะ
ชี้นำในทางที่ดีแล้วก็ช่วย
ชุดกระโปรงของบัณฑิตหลายท่านเลยค่ะที่ใส่สีดำมานะคะ
ในเรื่องการเรียนแล้วก็ ช่วยในเรื่องต่างๆครับผมทั้งโปรเจกต์ทั้งหลายๆอย่างครับผม
หรือบัณฑิตชายนะคะชุดสูทก็จะต้องเป็น
ทำให้ผมจบได้
ไม่หาย
สวัสดีครับ ชื่อณัฐวุฒิคุณาเหลานะครับมาจากมหาลัยราชภัฏพระนครสาขานิเทศศาสตร์ครับ
เน้นย้ำกันเลยค่ะว่า นะคะ ขอให้นำติดตัวไปด้วยนะคะ
ก็สำหรับความเตรียมพร้อมนะครับ
เข้ามาเรียรัยทำบุญนะคะเรียกรับบริจาค
ก็ ตั้งแต่หาชุดเลยก็ไล่หามานาน
กับท่าน ขอให้สะกิดนะคะแจ้งไปยังเจ้าหน้าที่
แล้วก็ความรู้สึกก็ ภูมิใจครับครั้งแรกรับปริญญาครั้งแรก
รักษาความปลอดภัย ที่
สำหรับความประทับใจในการเรียนนะครับก็อย่างแรกก็เจอเพื่อนดีครับ
ท่านสามารถใช้เป็นจุดพักคอยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นบริเวณริมทางเดินนะคะตามสนาม
อย่างที่สองอะ อาจารย์เขาก็ ผลักดันมาให้จนเรียนจบ
สวัสดีค่ะชื่อนางสาวณัฐิชาศรีคำพลค่ะ
จะอยู่ด้านในนะคะ
จบจากมหาลัยราชภัฏพระนครสาขาการจัดการทรัพยากรมนุษย์ค่ะ
ใกล้ๆกับบริเวณสระน้ำสระมรกตนะคะ นะคะจุดตรวจ
การเตรียมความพร้อมในวันนี้นะคะก็คือต้องตื่นเช้าเพื่อมาแต่งหน้า
เครื่องแต่งกายจะอยู่ตรงบริเวณ
แล้วก็เตรียมการเดินทางเผื่อเวลาด้วยค่ะเพราะว่าการสัญจรอาจจะค่อนข้างรถติดอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
สระ มรกตนะคะซ้ายมือท่านจะเป็นจุดจองพักค่ะ
แล้วก็บรรยากาศในมหาลัยมีการ
สำหรับบัณฑิตท่านใดนะคะที่อาจจะมีอุปกรณ์เครื่องหมายไม่ครบนะคะ
เอ่อตั้งเอ่อซุ้มถ่ายรูปเยอะค่ะแล้วก็บรรยากาศดีมีที่ร่มให้นั่งเยอะค่ะแล้วก็สามารถให้ญาตินั่งรอได้ด้วยค่ะ
เครื่องหมายเครื่องแต่งกายไม่ครบ จะมีเจ้าหน้าที่อาจารย์จากมหาวิทยาลัยราชภัฏพระนคร บัณฑิตที่
ความประทับใจตลอดระยะเวลาสี่ปีที่เรียนมานะคะก็
ต้องเข้ารับในภาคบ่ายนะคะท่านใดที่ ยังไม่ได้ตรวจอี
ขอบคุณอาจารย์นะคะ แล้วก็ขอบคุณเพื่อนค่ะที่
เคนะคะ ให้ไปตรวจอี
มอบความรู้ให้แล้วก็ช่วยเหลือ
เคได้ในเวลานี้นะคะ และถ้าใครพร้อมแล้วนะคะ
อ่าจูงการให้จบภายในสี่ปีค่ะแล้วก็
ไปตรวจเครื่องแต่งกายก่อนได้นะคะเพื่อที่ว่า
มีเพื่อนที่ดีมีอาจารย์ที่ดีค่ะ คอยผลักดันช่วยเหลือตลอดเวลาค่ะ
เราจะได้ รู้นะคะว่าอุปกรณ์
ค่ะ สวัสดีค่ะ อ่า ดิฉัน เป็นแม่ของเด็กนางสาวจิริรัตน์จันทครนะคะ มีความภูมิใจมากนะคะ ที่ลูกจบวันนี้แล้วก็ได้รับปริญญาสักที ก็รอคอยมานานนะคะ <laughs> ตั้งหลายปี แต่ก็รู้สึกประทับใจค่ะ สถานที่ตรงนี้ก็ดีค่ะ บริเวณกว้างขวางแล้วก็ร่มรื่นบรรยากาศแบบ ประทับใจมากค่ะ มีความประทับใจที่สุดเลยนะคะ